จ้ะ สาวเลยไปเอามะม่วงมาเลยจ้ะ ไม่ไหวแล้วจ้ะเผ็ด ถึงเผ็ดถึงฮ้อนเลยจ้ะ นี่จ้ะ มะม่วงแล้วจ้ะมะม่วงแอปเปิลที่สาวเลยปอกไว้ เบิ่งเนื้อสีงามๆเลยจ้ะ <coughs> เนื้อเขาจะคล้ายกับ มะม่วงอกร่องอย่างสิจ้ะมะม่วง อกร่องแก้มแดงประมาณนี้จ้ะเนื้อจะแบบนั้นเลยด้วยจ้ะ เหนียวหนึบ หอม แซ่บจ้ะ คนจะบ่ค่อยรู้จักหลายด้วยจ้ะ มะม่วง ลูกหนึ่ง ถ้าใหญ่สุดประมาณลูกนี้เลยจ้ะกิโลครึ่ง ลูกใหญ่จ้ะ หอมหวาน กินดิบกระแซบกินสุกกระแซบด้วยจ้ะ หอมหวานดี แช่เย็นแห่งชื่นใจ สี สีสันงามเลยจ้ะ แก้เผ็ดได้ดีเลยจ้ะ หวาน ชื่นใจ กินกับข้าวเหนียวนี่โอ้ข้าวเหนียวมูนแซ่บจ้ะ จ้า สาวเลยก็อิ่มแล้วนะจ้ะ นี่จ้ะ เบิ่งลูกแล้วจ้ะตั้งให้เบิ่ง บ่แม่นน้อยๆเลยจ้ะลูกนะใหญ่จัง จ้ะ มะม่วงแอปเปิ้ลนะจ้ะ ลูกบักใหญ่ จ้าสาวเลยก็อิ่มแล้วเนาะจ้า สาวเลยก็ขอบพระคุณพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะจ้าที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวเลย channel นะจ้า สาวเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับสาวเลยนำด้วยจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า